คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่กิจกรรมเกี่ยวกับน้องทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดก็ได้ไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดเพื่อดูแลให้การฝึกเป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพบกค่ะและก็ให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่มุ่งสร้างทหารกองประจำการที่มีระเบียบวินัยมีความเข้มแข็งพร้อมในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติค่ะ พันเอกสุพรเทพชัยยงค์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดและคณะได้ไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดพร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินการฝึกทหารใหม่พร้อมกับได้พบปะและมอบนโยบายรวมทั้งติดตามมาตรฐานต่างๆจากผู้ฝึกทหารใหม่เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ระเบียบการฝึกและหลักสูตรปฏิบัติการฝึกทหารใหม่ให้สอดคล้องกับนโยบายการฝึกให้เกิดความเรียบร้อยรวมถึงเรื่องของข้อห่วงใยในการฝึกด้วยค่ะโดยเฉพาะความปลอดภัยในทุกด้านพร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยมพบปะพูดคุยกับน้องๆทหารใหม่ครูนายสิบและครูทหารใหม่ตลอดจนได้ถามถึงปัญหาข้อขัดข้องต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการฝึกอีกทั้งก็ยังได้กำชับให้ผู้ฝึกและชุดครูฝึกดูแลน้องทหารใหม่ให้ดีที่สุดค่ะและยังรวมไปถึงการส่งเสริมในเรื่องของการต่อยอดด้านการศึกษาเพื่อให้น้องทหารใหม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้านเมื่อก้าวเข้าสู่รั้วทหารต้องดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ทุกนายเสมือนการดูแลคนในครอบครัวเพราะว่าทหารกองประจำการเมื่อเข้ามาอยู่ในรั้วทหารแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกค่ะ